เรื่องเล่าผี ตอน พูดเป็นลางเหมือนสั่งลา สวัสดีครับพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน ผมชื่อชัยบ้านอยู่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม และเหตุการณ์ที่ผมจะเล่านี้มันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่านี่มันเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับน้องผู้ชายที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเขาชื่อว่าน้องดินครับ คือคนหนุ่มในหมู่บ้านผมส่วนมากจะไปทำงานกับบริษัททำถนนหรือเรียกอีกอย่างคือปูยาง ซึ่งกลุ่มที่เราไปทำงานด้วยกันก็มีอยู่ประมาณ10 คน ส่วนหน้างานจะอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับ และที่สนิทสนมกันก็จะมีพี่เป้าไอ้บ่องกับแฟนของมัน และก็ไอ้แมวที่เป็นทั้งเพื่อนและเป็นหัวหน้างานของพวกผม ซึ่งผมจะเป็นคนทำกับข้าวให้คนงานครับ ก็จะไม่ได้ออกไปหน้างานกับคนอื่นเขาหรอก แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นมันเป็นวันหยุดทุกคนก็พักผ่อนกันตามปกติ พอถึงช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่พวกเขาก็พากันตั้งวงกินเหล้าเหมือนเช่นวันหยุดที่ผ่านๆมา ส่วนตัวผมเองนั้นก็ทำกับข้าวไปตามปกติ แล้วน้องคนที่ชื่อดินก็ได้ออกไปซื้อกับแกล้มเข้ามาซึ่งเขาได้ปลาหมึกสดมาครับ และเขาก็มาบอกผมว่า พี่เฮ็ดปลาหมึกให้ผมกินแน่ และมันก็มีประโยคหนึ่งที่ออกมาจากปากของเจ้าดินว่า กินเด้อตอนผมอยู่ถ้าผมไม่อยู่จะไม่ได้กิน ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เข้าใจว่าเจ้าดินมันคงจะพูดจาไปตามประสาของมันนั่นแหละ จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงตอนประมาณ6 โมงเย็น เจ้าดินมันก็ไปรับสาวคนที่มันรู้จักมา2 คนเพื่อมาร่วมวงสังสรรค์กัน ส่วนตัวผมก็ทำกับข้าวเสร็จพอดีผมเลยไปนั่งเล่นตรงกระต๊อบที่อยู่ข้างห้องแถวกับพวกเขาด้วย พอผมนั่งเล่นตรงนั้นไปได้สักพักใหญ่ๆไอ้แมวที่เป็นหัวหน้างานก็ได้มาบอกกับพวกผมว่ามีงานด่วนจะต้องออกไปทำถนนตอนเวลาประมาณ2 ทุ่ม พวกพี่น้องคนงานเขาก็พากันกินข้าวเพื่อเตรียมตัวที่จะไปทำถนนดังกล่าว ส่วนเจ้าดินนั้นมันบอกว่าเดี๋ยวจะไปรออยู่ที่หน้างานและจะไปส่งสาว2 คนนั้นก่อน แล้วพอผมหันไปมองก็เห็นว่าเจ้าดินมันขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสาม แต่ที่มันน่าตกใจก็คือว่า มันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมเห็นว่าเจ้าดินมันไม่มีหัว ซึ่งมันเป็นแบบนั้นอยู่ประมาณ3 วินาที ผมก็เข้าใจว่าตัวเองคงจะตาฝาดก็เลยขยี้ตาแล้วจ้องมองไปอีกรอบ และแล้วผมก็เห็นว่าหัวของเจ้าดินยังอยู่เป็นปกติเหมือนเดิม ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไร ทีนี้พอพวกเขาออกไปทำงานกันหมด ส่วนเจ้าดินมันก็ไปส่งสาวสองคนนั้น ผมก็เลยล้างจานทำความสะอาดเก็บข้าวเก็บของจนเรียบร้อย จากนั้นก็ไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวพักผ่อน ตอนประมาณ4 ทุ่มระหว่างที่ผมกำลังนอนฟังเพลงอยู่นั้น จู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเขาโทรมาถามว่าใช่ญาติของเจ้าดินหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าใช่ จากนั้นทางโรงพยาบาลก็บอกว่าเจ้าดินได้เสียชีวิตแล้ว ตัวผมพอได้ฟังอย่างนั้นก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูกมันใจหายแบบไม่ทันตั้งตัว ผมยังถามย้ำกับตัวเองเลยว่านี่มันไม่จริงใช่ไหมผมแค่ฝันร้ายไปหรือเปล่านะ แล้วทางปลายสายเขาก็ถามผมอีกว่า มีเอกสารของผู้เสียชีวิตไหมและให้รีบไปดูที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะได้แน่ใจ ผมก็เลยตั้งสติจากนั้นก็ไปเอาเอกสารของเจ้าดินแล้วไปบอกกับหัวหน้าอีกคน ว่าให้ช่วยพาผมไปโรงพยาบาลหน่อย เมื่อกี้เขาโทรมาบอกว่าเจ้าดินเสียชีวิตแล้ว หัวหน้าแกก็ไม่ถามอะไรผมสักคำแกรีบเอารถออกไปโรงพยาบาลตอนนั้นเลย พอไปถึงโรงพยาบาลผมนี่แทบช็อก เพราะภาพตรงหน้าก็คือเจ้าดินที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่าจะโทรหาใครก่อนดี สมองผมเบลอไปหมดเลยล่ะครับตอนนั้น คือหลังจากที่เจ้าดินมันขับรถไปส่งสาวๆสองคนนั้นแล้วมันก็ได้ขี่รถย้อนศรเลยไปประสบอุบัติเหตุโดนรถชนเสียชีวิตคาที่ครับ พอผมตั้งสติได้แล้วก็กดเบอร์โทรไปหาหัวหน้าที่เป็นเพื่อนผม บอกว่าเจ้าดินตายแล้ว พอเพื่อนได้ฟังอย่างนั้นมันก็วางมือจากงานทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ และตะโกนบอกลูกน้องทุกคนว่าเจ้าดินตายแล้ว จากนั้นทุกคนก็พากันขึ้นรถแล้วมุ่งหน้าตรงมาที่โรงพยาบาลทันที และผมก็ได้โทรไปบอกแม่ของเจ้าดินว่า แม่ทำใจดีๆนะครับตอนนี้เจ้าดินตายแล้ว พอได้ฟังประโยคที่ผมบอกแม่ของเจ้าดินก็เป็นลมล้มพับไปทันที ซึ่งพอผมเรียกแกอยู่หลายรอบแต่ไม่มีเสียงตอบกลับผมเลยกดวางสายของแกไป ส่วนทางศพของเจ้าดินนั้น ทางโรงพยาบาลก็ได้บอกว่า ให้ผมเซ็นรับศพเพื่อนำกลับไปทำพิธีทางศาสนา ซึ่งระยะทางจากกระบี่ไปนครพนมบ้านเกิดนั้น ก็ห่างกันราวๆ1,000 กว่ากิโลเมตร ทางโรงพยาบาลก็นำศพใส่ในโลงและยกขึ้นท้ายรถกระบะของบริษัท ซึ่งพวกผมทุกคนก็พากันกลับไปที่นครพนมคืนนั้นเลย และทางบ้านผมเขาก็มีความเชื่อกันว่า จะต้องโยนเหรียญบาทลงตามทางสามแพร่งและหัวสะพานทุกจุด ว่ากันว่าเป็นการขอทางเพื่อที่ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับจะได้ตามกลับไปจนถึงบ้านเกิด ซึ่งกว่าจะเดินทางมาถึงหมู่บ้านของผมก็ใช้เหรียญบาทมากถึง 4,000 กว่าเหรียญเลยล่ะ พวกเราก็เดินทางกันแบบข้ามวันข้ามคืน และพอมาถึงบ้านก็เป็นช่วงของคืนถัดมาแล้วล่ะ ทางแม่และญาติของเจ้าดินก็ได้ตระเตรียมเพื่อจัดงานศพเป็นที่เรียบร้อย และพอนำศพลงจากรถเสร็จ พวกผมก็ขอตัวไปอาบน้ำเพราะเหนียวตัวจากการเดินทางมาหลายชั่วโมง ผมเองก็กลับมาอาบน้ำที่บ้าน ซึ่งบ้านผมนี้ก็จะมีพ่อแม่และน้องสาวครับ และเนื่องจากน้องสาวของผมเขาเป็นคนขี้กลัวก็เลยขอมานอนด้วย ซึ่งบ้านผมจะเป็นบ้านไม้ยกสูงข้างล่างจะเป็นใต้ถุนโล่งๆ ส่วนผมกับน้องสาวนั้นก็นอนอยู่ใกล้ๆกับบันไดบ้านครับ คือน้องสาวของผมก็รู้จักกับไอ้ดินเหมือนกันเพราะบ้านผมกับบ้านไอ้ดินนั้นอยู่ใกล้กัน แล้วตอนนั้นผมก็นั่งคุยกับน้องสาวเกี่ยวกับเรื่องไอ้ดินนี่แหละครับ เวลาตอนนั้นก็ประมาณ 3 ทุ่ม ซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยดึกเท่าไหร่ ในขณะที่ผมกับน้องสาวกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้น จู่ๆน้องสาวก็บอกผมว่า ไอ้ไอ้ดินขึ้นมาเฮ็ดหยัง ผมเลยรีบหันขวับไปมองที่บันไดก็เห็นว่าเป็นเจ้าดินจริงๆวินาทีนั้นหัวใจของผมแทบจะหยุดเต้นเลยครับ เพราะเจ้าดินกำลังเดินมาในชุดที่มันตายเลยล่ะ ผมกับน้องสาวก็เลยพากันร้องจนเสียงดังลั่นบ้าน จนพ่อกับแม่รีบวิ่งมาถามว่าเป็นอะไร ผมเลยบอกไปว่า ผีไอ้ดินมาหลอก แม่เลยเอาสร้อยพระมาคล้องคอให้เราสองคน คืนนั้นทั้งผมและน้องเลยพากันเปิดไฟนอนทั้งคืนและหลับไม่ลงกันเลยล่ะครับ พอถึงตอนเช้า แม่ก็เอาด้ายสายสิญจน์มาผูกแขนให้ผมกับน้อง แต่ถึงกระนั้นความกลัวของผมก็ยังไม่หายเลยครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะมีแค่ผมกับน้องเท่านั้นที่ได้พบเจอเข้ากับผีเจ้าดิน แต่พอตกตอนค่ำของอีกวัน พ่อผมที่แกกำลังจะไปช่วยงานศพเจ้าดินก็ได้เดินไปทางข้างบ้านเพราะบ้านเราอยู่รั้วชิดติดกัน ซึ่งแถวบ้านผมถ้ามีคนตายแบบกระทันหันหรือว่าตายโหงนั้นเขาจะไม่เอาศพเข้าไปตั้งไว้ในบ้านแต่จะเอาตั้งไว้นอกบ้านครับ และจะเอาศพไว้ประมาณ2 คืนพอถึงวันที่3เขาก็จะนำไปเผา ค่ำนั้นพอพ่อผมได้เดินไปทางข้างบ้านซึ่งจะต้องเดินผ่านรถกระบะคันที่พวกผมได้บรรทุกศพกลับมาบ้าน แล้วพ่อก็เหลือบไปเห็นว่าร่างของเจ้าดินกำลังนั่งห้อยขาอยู่ที่ท้ายรถ ตอนนั้นพ่อผมถึงกับฉี่ราดเลยแหละครับ ตอนเช้าของวันต่อมาแม่เลยชวนพ่อไปหาหลวงตาที่วัด ซึ่งหลวงตาก็ได้เอาสายสิญจน์มาผูกข้อมือให้พ่อ แล้วช่วงตอนบ่ายพวกเราก็ไปร่วมพิธีเผาศพเจ้าดินจนเสร็จสิ้นครับ นี่ก็คือเรื่องจริงที่ผมได้พบเจอมากับตัว ที่แม้ว่ามันจะผ่านไปนานแค่ไหนผมก็ไม่มีทางลืมมันได้ลงเลยครับ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆ จากคุณชัยด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ